เมื่อใบกลับมาใช้บริการร้านปั๊มน้ำมันหลอดเจ้าเก่าเจ้าเดิมยุค 90 วันนี้ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมเลยแฮะ พร้อมกับนี่ทุกคนดู กล่องของขวัญโบราณที่ใบเคยซื้อไปเมื่อตอนต้นปี วันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมเลย แล้วทุกคนอยู่ๆใบก็สังเกตเห็นนี่ ทุกคนเห็นไหม จะบอกว่าฝุ่นมันเกาะเยอะมากๆ แล้วจำนวนกล่องก็คือไม่ลดลงเลย อย่าบอกนะว่าตั้งแต่รอบที่แล้วที่ใบซื้อไป คุณยายขายไม่ได้อีกเลย ไม่ได้การละทุกคน แบบนี้ใบต้องช่วยอุดหนุนคุณยาย
เดี๋ยวเราเอาไปหมดนี่เลยทุกคน <laughs> ไปเอาไปหมดนี่เลย ไปดูกันซิว่าข้างในเป็นยังไง
นอกจากปั๊มน้ำมันหลอดแล้วเนี่ย นี่ก็เป็นร้านของชำที่ขายของทั่วไปด้วยนะคะ ทั้งของเล่นทั้งขนม แล้วร้านเนี่ยก็ให้ feel แบบสมัยก่อนสุดๆแล้วนี่ก็ผ่านมานานมากๆแล้วนะ ที่ใบไม่ได้เจอกล่องของขวัญโบราณแบบนี้ ถ้าไม่นับคลิปตอนต้นปีก็โอ้โห ประมาณ10กว่าปีแล้วมั้ง รอบนี้ใบก็จัดมาเลยค่ะ ทั้งหมด 11 กล่องพารารวมกับค่าน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณ1ใบแดงนะ
ได้มาแล้วนะทุกคนไปค่ะ เดี๋ยวเราไปให้เจ้าออแกะกันดีกว่า โอ๊ยเดี๋ยวลืมรถ ไป ลืมรถเลยทัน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  มาแล้วทุกคนเย้ เดี๋ยวนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มกันนะที่ใบซื้อมาจากเมื่อกี้ทุกคนดูอุ้ยเอาแต่ต้องระวังนะมันเปื้อนมันยังเปื้อนฝุ่นอยู่เดี๋ยวเราจะไปแกะกันมาอันนี้กี่กล่องนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11กล่องนะทุกคนฟังเสียงกันค่ะ อะไรอะอะไรของเอาอยู่ข้างในไหนดูติ๊เอาแกะติ๊ โอ๊ย อะไรโอ๊ยมีลูกโป่งด้วยโอ๊ยทุกคนเจ้าได้2ตัว มันเป็นหุ่น2ตัวเห็นไหมน่ารักจัง
ตามนั้นเลยค่ะ แกะกล่องแรกมาก็เจอของดีเลยตื่นเต้นอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าของใบจะได้อะไร หวังว่าจะได้ของดีๆ แล้วก็ท่าดา ทุกคนใบได้ตุ๊กตาอุลตร้าแมน ใช่ที่มันเอาไปใส่นิ้วได้ปะ แต่นิ้วใบใหญ่เกินไปอ่ะทุกคนมันยัดไม่เข้าใดๆคือน้นน่ารัก มาต่อกันที่กล่องที่2ค่ะ ไปดูซิว่าพวกเราจะสุ่มได้อะไร แล้วก็ ทุกคนใบได้รูปหมา กับตุ๊กตาแบบนี้แบบนี้ ส่วนเจ้าออกก็ได้การ์ดไพ่ฮีโร่นะคะ กับจรวด1อัน ไปค่ะ ไปกันต่อ รอบนี้เราจะได้อะไรกันนะใดๆคือมันก็สมราคาอยู่นะทุกคน เพราะมันแค่5 บาท แล้วรอบนี้ใบก็ได้จรวดสีส้มค่ะกับการ์ดฮีโร่1ใบ ส่วนของเจ้าออแกะได้ของเล่นอะไรไม่รู้ที่มันดีดๆแบบนี้น่ะ ไปค่ะ ไปกันต่อแล้วรอบนี้ปังมากทุกคนใบได้กำไล นี่ใบจำได้เลยนะว่าสมัยก่อนใบมีเยอะมาก ใส่แล้วคือลอดใส่แล้วคือจึ้ง <laughs> เจ้าออได้การ์ดอีกแล้วค่ะทุกคนกับนี่ มันเหมือนลูกอะไรก็ไม่รู้นะมันมีเสียงข้างในนะ feel เหมือน Minecraft เลยอะแบบเป็นกล่องๆใน Minecraft นะทุกคน เอาเป็นว่าก็โอเคอยู่ ไปค่ะ ไปต่อกันที่กล่องที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เจ้าได้จรวดอีกแล้วนะกับการ์ดฮีโร่1ใบ ส่วนใบได้อันนี้อะไรก็ไม่รู้ มันเป็นของเล่นนะทุกคน ตัดภาพมาที่กล่องสุดท้ายของเจ้าออไปดูซิว่าเจ้าออ <laughs> ได้การ์ดฮีโร่กับจรวดสีส้ม สรุปของเล่นทุกอย่างน่ารักมากๆเลย เราได้จรวดซ้ำสอง